สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทนฟังไม่ได้ แทค ภรัณยูซัดแรงไม่ไว้หน้า หลังได้ฟังกระติกสัมภาษณ์ปมแตงโม เรียกว่าทนฟังไม่ได้ จนต้องออกมาเคลื่อนไหวสำหรับแทค ภรัณยู ออกมาซัดแรงไม่ไว้หน้า หลังได้ฟังกระติกสัมภาษณ์ปมแตงโม ทำเอาคนที่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์นั้นหัวร้อนไปตามๆกัน หลังได้ฟังคำแถลงของกระติกอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์และแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ที่เห็นเหตุการณ์แตงโมตกสปีดโบ๊ทก่อนเสียชีวิต โดยบางตอนการให้สัมภาษณ์ทั้งเรื่องการแหวกข้างบอดี้สูทปัสสาวะ รวมทั้งไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะตนเองก็เสียรายได้ ไม่ทุบหม้อข้าวตัวเอง อีกประเด็นคือการกลับบ้านของกระติกหลังเกิดเรื่อง เพราะคิดว่าแตงโมอาจจะกลับบ้านไปแล้ว งานนี้แม้แต่คนบันเทิงได้ฟังแล้วก็ยังรับไม่ได้ โดยแทค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม ต้องบอกว่าออกมาซัดแรงมาก ว่านี่คือคำที่ออกมาจากปากคนเป็นเพื่อนเหรอ ทุเรศ แฮชแท็ก เป็นเพื่อนแบบไหน เพื่อนกิน เพื่อน จุดจุดจุด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ